วิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกถึงข้อดีของความที่เราไม่มีครับ หนึ่งครับ หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันห่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแทนนอ ขอวอนหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ ท่านสานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญแล้วที่ได้มา เฮ้ยไม่น่าจะได้ไปหรอกเรา <laughs> ผมไม่น่าจะได้ไปกับเขาหรอกครับ วันนี้ ผมก็มาตัดหญ้าเหมือนเดิมเช่นเคยเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาครับ แต่ตอนนี้ตัดเสร็จแล้วครับ จะเอาของมาเก็บอันนี้เป็นหญ้าที่ ผมตัดออกจากไอ้ป่ากล้วย เมื่อวันก่อน ฝั่งนู้นผมปลูกต้นหม่อนครับฝั่งนู้นผมปลูกต้นหม่อนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีของ ความไม่มีครับ เราไม่ได้บอกว่าจนนะครับเราบอกว่าความไม่มีความไม่มีนี่มันทำให้เรา อดทนนะผมว่า มันทำให้เรารู้จักเจียมตัวด้วยว่าเรา เป็นใครมาจากไหนยังไงนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกถึงข้อดีของความที่เราไม่มีครับ หนึ่งครับมันทำให้เรารู้จักอดทน สองครับมันทำให้เรารู้จักรอคอย สามครับมันทำให้เราเข้มแข็งแข็งแกร่ง <laughs> เข้มแข็งกับแข็งแกร่งเดียวกันไหมนี่ โอ้ นี่คือข้อดีของความไม่มีครับ แต่ความไม่มีไม่ได้หมายความว่าไม่ดีแต่ความไม่มีไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่มีนะครับ ถ้าเราไม่มีเราจะทำให้เรามีความพยายามที่จะหาที่จะทำ ที่จะเทอรัวมาทานะ มันทำให้เรารู้จักเทอรัวพอเราเทอรัวเราก็จะมีครับ วิดีโอนี้ครับเอาไว้แค่นี้ก่อนครับวันนี้ผมแค่อยากจะมาบอกสั้นๆว่าการที่เราไม่มีก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ KCTV ครับคนทุนน้อยน้อยครับทำเกษตรครับ